ทุกวันค่ะวันละ30 นาทีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องเราโชคดีนะคะแนะนำให้กำลังใจกันค่ะ นะคะตรงไหนถูกค่ะวันนี้ค่ะ พี่น้องเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวแม่ครูเอาโทรศัพท์เครื่องอื่นมาอ่านก็ได้ค่ะ มีแรงสู้ต่อไปค่ะพี่น้อง นะคะก็พอเห็นพี่น้องอยู่นะคะ เห็นเป็นอะไรเนาะวันนี้ค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ไม่เห็นเลยเพิ่งเจอนี่แหละค่ะตั้งแต่เล่นเครื่องของแม่ครูอีกเครื่องหนึ่งมันมองไม่เห็นค่ะ นะคะขอบคุณมากๆพี่น้องที่ แวะมาส่ง นะคะแม่ครูไม่เห็นคอมเมนต์ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ไม่รู้ นะคะ ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ คุณพ่อพิทักษ์พงศ์นะคะถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วคอมเมนต์มันจะเห็นอยู่ อยู่โทรศัพท์ของ ยืนยันว่ายังมีตัวตนอยู่จ้า มาขึ้นเอาตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะแม่ครูขึ้นไม่นานหรอกค่ะขึ้น เพื่อยืนยันตัวตนปรึกษากันถ้าแม่ครูรู้แม่ครูก็จะบอกนะคะจะแนะนำพี่น้องเรานะคะ แต่ถ้าคำไหนตรงไหนที่พี่น้องนะคะมายืนยันตัวตนค่ะมีพี่น้องเข้ามาหรือเปล่าเนาะค่ะวันนี้ เมื่อวานนี้แม่ครูก็ เดี๋ยวนะคะพี่น้องขอตัวสักพี่น้องนะคะ แม่ครูก็มายืนยันตัวตนเพื่อให้พี่น้องเรา ได้อดทนรอวันที่คุณพี่ AI จะอนุมัติผ่านนะคะของแม่ครู ยืนยันตัวตนว่ามีคนอยู่หรือเปล่ามีอยู่ค่ะ ผู้ใดเข้ามาเนาะคนที่ห้านี่ นะคะแม่ครูก็เห็นคอมเมนต์อยู่ นะคะแม่ครูต้องขอขอบคุณพี่น้องเราทุกคนที่มาส่งกำลังใจมาเพิ่มพลังบวกให้นะคะขอบคุณมากๆ นะคะมาทักทายยืนยันตัวตนนะคะ นะคะ นะคะ ถ้าฝนตกลงมา ความมันก็จะทำให้คลายความร้อนไปเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วพวก นะคะพี่น้องถ้าพี่น้องแวะผ่านมาทางนี้ก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะให้กำลังใจจะช่วย บอกกับพี่น้องของเราเหมือนกันค่ะพี่น้อง นะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นะคะ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะ ฝนตกหรือเปล่า นะคะฝนตก ฝนตกค่ะพี่นิลล่ะค่ะ เสร็จแล้วมันก็หยุดค่ะตกทั้งที่มีแดดค่ะน้องมาลินค่ะ น้องมาลินบ้านน้องมาหน่อยค่ะพี่น้องทำให้อากาศเย็น เย็นขึ้นนิดหน่อยค่ะ นะคะแม่ครูว่าแล้วทำไมมัน นะคะพี่น้องถ้าพี่น้องแวะผ่านมาทางนี้ก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะให้กำลังใจคลายร้อนไปสักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเย็นก็มาแทนที่สักหน่อยค่ะเพราะว่ามัน ตกตัวตนนะคะ ยังมีตัวตนอยู่ค่ะยังทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ นะคะคุณพ่อพิทักษ์พงศ์ก็สวัสดีครับมาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่ครูได้เลยนะคะ ให้กำลังใจแม่ครูได้เลยค่ะ อัน30 นาทีค่ะ นะคะที่เข้ามาแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันทักทายกันค่ะพี่น้องถ้าฝนตกลงมา ความมันก็จะทำให้คลายความร้อนไปเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วพวก ไม่รู้มันเป็นอะไรมันมองไม่เห็นเลยค่ะคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะมันเป็นเหมือนตอนแรกๆนะมีวันหนึ่งค่ะมีสอง ค่ะสวัสดีค่ะน้องมาลิน น้องมาลินก็มาให้กำลังใจแม่ครูค่ะโปรไฟล์วันนี้ก็มายืนยันตัวตนให้พี่น้องเราได้รู้ว่า แม่ครูก็ยังอยู่นะคะ คู่ค่ะ นะคะเห็นแต่ดวงตาสามดวงค่ะดวงตาอันสว่างไสวอยู่สามดวงค่ะ มาให้ความสว่าง ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันค่ะ เราจะไปคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้เราต้องอาศัยเพื่อนพี่น้อง คอยให้กำก็คงจะสงสารเนาะสงสารแม่ครู ว่ามีความตั้งใจมีความอดทนทักทายพูดคุยกันได้นะคะเราจะได้ ปรึกษากันนะคะปรึกษาให้คำแนะนำกันนะคะ ขออนุญาตไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งจ้า มืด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  โทรศัพท์เครื่องอื่นมาอ่านให้ฟังนะคะคุณน้องมาลินก็สวัสดีแม่ครูมณีนินค่ะขอบคุณค่ะ30 นาทีค่ะ นะคะที่เข้ามาแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันทักทายกันค่ะพี่น้องมานะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะอ่านให้ฟังเอา นะคะเข้ามาแล้วก็น้องมาลินค่ะกับคุณ ของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าเนาะวันนี้ค่ะคอมเมนต์ไม่เห็นค่ะ โปรไฟล์ก็ไม่เห็นยืนยันตัวตนตอนเย็นค่ะวันนี้ค่ะ นะคะให้ครูได้เลยนะคะ ให้กำลังใจแม่ครูได้เลยค่ะ เราจะสู้กันไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนมากค่ะวันนี้ ประมาณสัก15 นาทีแม่ครูได้เลยนะคะ ให้กำลังใจแม่ครูได้เลยค่ะ30 เมษาก็จะครบ14 วันก็หวังว่าคุณพี่ AI คงจะให้ นะคะ ช่องของแม่ครูมณีนินยังมีคนอยู่เด้อค่ะ ที่บ้านหนองด่านของแม่ครูวันนี้กับพี่น้องนะคะ แม่ครู